ครับสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub นะครับที่หลุมยางอะไหล่ในรถ BYD นะครับตัว Dolphin นะฮะติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้เบสที่ได้หนักแน่นและนุ่มนวลและเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับอย่าลืมนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงเรามาดูนะครับพื้นที่และตำแหน่งที่เราทำการติดตั้งนะครับเดี๋ยวเราทำการติดตั้งนะครับอยู่ในช่องตรงนี้นะฮะนะครับแล้วนอกจากนั้นครับส่วนนะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆ พวกเครื่องไม้เครื่องมือก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีการย้ายตำแหน่งนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปในระบบนะครับเพื่อมารองรับการทำงานของเจ้าตัว SubWoofer ชุดใหม่นะครับเพื่อจะได้เบสที่ได้หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับลดค่าพวก reflection ก็เป็นมาตรฐานทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ก่อนที่เราทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์เราทำการติดตั้งเจ้าตัวฟิล์มกันรอยนะครับเพื่อเป็นตัว safety ของเจ้าตัว body รถนี่คือขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ลองสังเกตดีๆนะครับว่างาน damp ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับติดตั้งเสร็จเรามีการสร้างเจ้าตัว enforcement เห็นไหมครับเพื่อมาทำโครงสร้างตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นนะฮะและเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคครับในการติดตั้งนะครับติดตั้งเสร็จแล้วพื้นที่ใช้สอยเรายังใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะแล้วเรามาเห็นนะครับเทคนิคในการออกแบบของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์มีการสร้างเพจขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างของเจ้าตัว SubWoofer ซึ่งเป็นของ Challenger ซึ่งมีไซส์ขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับแล้วดูมาตรฐานในการวายสาย แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเราก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่จะได้นะครับเราจะได้เบสที่ได้หนักแน่นแล้วนุ่มนวลนะครับฟังได้หลากหลายสไตล์และนอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์เห็นไหมครับเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมง่ายต่อการสวิตช์อุปกรณ์ต่างๆ สังเกตนะครับมีการนำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูปเพื่อมายึดโครงสร้างของตัวชุดฟิวส์นะครับวันนี้เพื่อนสมาชิกเจาะจงเลือกใช้ฟิวส์ของยี่ห้อฟรีเกตนะครับเป็น copper นะครับหน้าตัดใหญ่การลื่นไหลของกระแสได้ดี และดูมาตรฐานในการวายสายของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเลือกใช้สายมาตรฐาน โอ เอฟ ซี นะครับมาทำการวายสายนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวไปทำการทดสอบพลังเบสกันด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็ได้เห็นขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ ซึ่งมีไซส์ขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับของยี่ห้อ Challenger นะครับในรถ BYD นะฮะตัว Dolphin นะฮะเราก็ได้เห็นขั้นตอนเทคนิคในการออกแบบติดตั้งของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จสิ้นไปที่เราเรียบร้อยนะครับเราก็ได้ทำการปรับ phase นะฮะเพื่อการทำงานของเจ้าตัว SubWoofer นะครับทำงานความถี่นะครับต่อเนื่องกับเจ้าตัวลำโพง MidRange ซึ่งเพื่อนสมาชิกได้ทำการติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับเป็นของยี่ห้อ Powerbass สำหรับเจ้าตัว Sub Challenger นะครับจะมีปุ่ม control ตัวนี้มาให้นะตัวนี้ก็เป็นตัวปรับ gain นะฮะเพิ่มความดังนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัว boost bass นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวปรับ frequency นะครับให้เราเลือกฟังนุ่มๆนะครับฟังแนวร็อกๆนะครับได้หลากหลายสไตล์แล้วก็มีตัวปุ่มปรับ phase ก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub เข้าไปใน system ปุ๊บนะครับเราต้องมีการปรับ phase ให้การทำงานของเจ้าตัว SubWoofer นะครับทำงานความถี่ได้ต่อเนื่องกับเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังนะครับ ให้สังเกตนะครับ การทำงานของเจ้าตัว SubWoofer นะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
Time to get ready. 'Cause you used to make too much out of that kind of stuff. And you turn your head around and it kills. 'Cause the dress looks nice on you still, and it always will. I wait a long time just to see you. I'm happy to be catching up. No, we don't have to patch things up. Just turn the lights down for the thrill. 'Cause the dress looks nice on you still, and it always was on. We should go out and dance like we used to dance. We should go out and
ครับหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังจะสังเกตเห็นไหมครับว่าการทำงานของตัว SubWoofer นะครับให้เบสที่ได้หนักแน่นและนุ่มนวลครับการฟังได้หลากหลายสไตล์ นะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ในรถ BYD นะครับตัว Dolphin คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับข้างหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์ครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ